Bonjour à tous สวัสดีค่ะ วันนี้ซาร่าจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับไวน์แชมเปญของฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราก็ขับรถมาจากเมืองคางส์ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จนมาถึงหมู่บ้านที่เป็นตำนานของต้นกำเนิดแชมเปญ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าโอวิเล่นะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ห่างจากปารีสประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่ตั้งของโบสถ์ที่ชื่อว่า L'Abbaye Saint-Pierre d'Auvillers และตามตำนานก็กล่าวไว้ว่าบาทหลวงดงเปริญยงเนี่ย ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นผู้คิดค้นและริเริ่มการเบลนด์ไวน์และเป็นจุดกำเนิดของแชมเปญ แต่บาทหลวงผู้นี้เนี่ยโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้อาจเป็นเพราะว่าบริษัทมวยเตชงดงอ่ะได้นำเรื่องราวแล้วก็ชื่อของท่านเนี่ยมาใช้เป็นชื่อของแชมเปญพรีเมียมดงเปริญยงนะคะ ซึ่งคอแชมเปญเนี่ยต้องรู้จักกันดีแน่นอน รอบๆหมู่บ้านนะคะก็จะเป็นไร่องุ่นสุดลูกหูลูกตาสวยงามมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าแชมเปญเนี่ยจะต้องผลิตมาจากองุ่นที่ปลูกในภูมิภาคนี้เท่านั้น และไวน์แบบมีฟองจากที่อื่นเนี่ยจะใช้ชื่อแชมเปญไม่ได้ เพราะชื่อแชมเปญเนี่ยได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ ใบองุ่นก็ร่วงหมดแล้ว ก็จะเป็นช่วงที่ชาวไร่เนี่ยเริ่มตัดแต่งกิ่งองุ่นเพื่อรอการผลิใบในฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ต้องบอกว่าการทำไร่องุ่นที่นี่เนี่ยใช้เครื่องจักรน้อยมาก ซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนการผลิตของแชมเปญเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ จากหมู่บ้านโอวิเล่นะคะ เราก็ขับรถมาอีกประมาณ สิบ นาที จนมาถึงเมืองที่ถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงของแชมเปญนะคะ ที่มีชื่อว่าเมืองเอแปร์เน่ ส่วนการเดินทางมาเที่ยวที่เมืองเอแปร์เน่นะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ เราสามารถนั่งรถไฟจากปารีสมาลงที่เมืองนี้ได้เลย ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง หรืออาจจะขับรถมาเองก็ได้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณเดียวกัน ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นที่ถนนที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่หรูหราและมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของเมืองเอแปร์นี่นะคะ ก็คือแชมเปญอเวนิวหรือ Avenue de Champagne นั่นเองค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของบริษัทแชมเปญที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่นแชมเปญเอ่อมวยเตชองดง เปรีเยชูเวหรือโปลโรเช แล้วลึกลงไปใต้ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องใต้ดินหลายร้อยกิโลเมตร ที่บริษัทแชมเปญเหล่านี้เนี่ยได้สร้างขึ้นเพื่อใช้บ่มแชมเปญหลายแสนถึงอาจจะถึงหลายล้านขวดใต้ถนนแห่งนี้นะคะ ส่วนใครที่แวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สามารถเข้าชม wine cellar ของบริษัทแชมเปญบนถนนเส้นนี้ได้ แต่วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นช่วงฤดูหนาวด้วย เขาก็จะปิดการเข้าชมกันนะคะ เราก็เลยมาเดินเล่นเฉยๆ อากาศดีแล้วก็เย็นๆแบบนี้ ก็แอบแวะดื่มแชมเปญกันสักหน่อยเนาะ
ตอนนี้อากาศก็สององศานะคะสององศามานั่งดื่มแชมเปญหนาวเหมือนกัน แต่ได้ต้องจบที่นี่ต้องจบที่นี่
เรื่องราวของภูมิภาคแชมเปญเนี่ยยังมีอะไรให้เล่าอีกเยอะแยะเลยนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยซาร่าจะพาทุกๆคนไปดูวิธีการผลิตแชมเปญนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ